สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับปุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆปุ๊กจะพาเพื่อนๆไปดูโรงเรียนของลูกชายนะคะ เพราะว่าแพทริกกับดารอนเขา request มาบอกว่าอยากให้มาม่ากับป๊าป๊าพาไปดูโรงเรียนที่เขาจะมาเรียนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ปุ๊กมีเวลานะคะกับพี่อู๊ดนะคะ ก็เลยว่าจะพากันไปดูโรงเรียนลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะปุ๊กก็จะพาเพื่อนๆไปดูด้วยกันนะคะ ว่าโรงเรียนที่ปุ๊กจะพาลูกไปเรียนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูโรงเรียนของแพทริกกับดารอนนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณ 3 กิโลเนาะ Ungefähr 3 Kilometer von unserem Haus.
Weniger.
Weniger.
Ja.
2 กิโลกว่าๆนี่นะคะ ใกล้จะถึงแล้วโรงเรียนอยู่ข้างหน้า ลูกชาย request มาบอกว่าให้ป๊าป๊ากับมาม่าถ่ายวิดีโอให้ดูหน่อย ว่าจากบ้านไปโรงเรียนไกลแค่ไหน นี่นะ มาถ่ายให้ดูแล้วนะเนี่ย ลูกชายขอมาเลยนะมาม่า request ลูกชาย request มามาม่าจัดให้เลยนี่นะคะ นี่ไงโรงเรียนนี่ไงสีขาวๆเนี่ย สีขาวๆนี่โรงเรียน เราสามารถปั่นจักรยานลัดป่ามาได้ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะ นี่นะ โรงเรียนอยู่ข้างในโน่นเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ เออมีเด็กๆด้วย เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะ ว่าข้างในเป็นยังไง พี่อุ๊ดเตรียมโดรนมาเล่นด้วยนะ บอกว่าให้พามาดูโรงเรียนลูกเฉยๆนะ แต่ว่านางก็ถือของเล่นนางมาด้วย มันแบบว่าดีมากเลยอ่ะ มันอยู่ใกล้บ้านไม่อยากให้ลูกไปเรียนอยู่ไกลๆ เพราะว่าเป็นห่วงอย่างน้อยอยู่ตรงนี้ก็ พ่อแบบว่าทำงานอยู่โฮมออฟฟิศอยู่บ้านอย่างเงี้ย เราก็ทำงานอยู่ใกล้ๆด้วยไม่ไกล ตรงนี้ก็คือสุดแบบว่าดีแล้วค่ะ เป็นโรงเรียนที่อยู่แบบบ้านนอกอย่างเงี้ย จะมีแต่เด็กแถวอยู่แถวเนี้ย มันก็ดีมากเลย อยู่กลางทุ่งเลยค่ะเพื่อนๆ เรียนในเมืองแล้วก็ห่วงลูกอย่างเงี้ย เพราะว่าในเมืองมันค่อนข้างวุ่นวาย เรียนนอกเมืองแบบนี้แหละ คุณครูก็ดีเหมือนกัน เนี่ยค่ะ โรงเรียน ดีมากเลย แล้วตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะ ตรง windmill ตรงนู้นก็บ้าน ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานแป๊บเดียวก็ถึงเลย ปั่นจักรยานอ้อมเนี่ยลัดป่าตรงนี้มาเนี่ย หน้าร้อนปั่นจักรยานแป๊บเดียวถึง เนี่ยแหละอาคารเรียนนะคะ ที่เห็นเห็นเนี่ย อาคารเรียน ตรงนู้นก็จะเป็นถนน ถนนที่รถบัสผ่าน ไอ้ถนนเล็กๆ ตรงเนี้ย เนี่ย นั่นแหละ คือทางจักรยาน ถ้าเราปั่นกลับบ้านเราก็จะปั่นไปทางจักรยานเนี่ย แต่ถ้าเรานั่งรถเมล์เราก็จะนั่งเนี่ย หรือว่าถ้าเราขับรถมารับลูกเราก็จะขับมาเส้นนี้แล้วก็จอดหน้าโรงเรียนแล้วก็นี่เลยโรงเรียนลูกเลย เอาละได้ที่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นลานเนี่ยที่เล่นเห็นไหมคะ มันจะอยู่กลางทุ่งเลยนะ แล้วก็อยู่ติดในกับหมู่บ้านเลยนะ เนี่ยดาวบอนนะคะ เป็นเมืองดาวบอน เห็นไหมอยู่ติดกลางทุ่งนาสวย ปุ๊กชอบบรรยากาศแบบเนี้ยไม่รู้เหมือนกันน่ะ ปุ๊กคิดว่าลูกปุ๊กน่าจะชอบบรรยากาศแบบนี้เหมือนกัน เขาไม่ค่อยชอบความวุ่นวายเท่าไหร่ ชอบเด็กเด็กบ้านนอกเนาะ เด็กบ้านนอกก็จะชอบอะไรที่แบบว่าอยู่ บ้านนอกบ้านนอก มีทุ่งหญ้าทุ่งนาอะไรอย่างนี้ <laughs> นี่นะคะ เห็นไหมโรงเรียนที่ปุ๊กจะพาลูกมาอยู่ไอ้ที่ปุ๊กจะพาลูกมาเรียนนะคะปุ๊กก็จะพามาโรงเรียนตรงนี้แหละ มันใกล้บ้านดีสะดวก เพราะว่าเราขับรถจากบ้านเราก็ประมาณ5 นาทีค่ะ5 นาทีเอง ปั่นจักรยานก็ประมาณ15 นาทีได้ ถ้าปั่นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ปั่นจากบ้านมานะหน้าร้อนนะคะ ต้องปั่นจักรยานมา นั่งรถเมล์ก็ รถเมล์ก็คือ อยู่หน้าบ้านเลยนะคะ ก็คือมาถึงนี่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแรปดอกสีเหลืองๆที่เห็นเมื่อกี้นะเนี่ยตรงเนี้ย สวนมันสวยดี เพราะว่าวันนั้นปุ๊กว่าจะพาเดินไปดูก็ไม่ได้พาไปนะคะ เพราะว่าวันนั้นมันเดินไกล <laughs> พี่อู๊ดบินโดรน นู่นนู่นนู่น <laughs> เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมอู้ ลายตามากดูดิบินบินบินโอ้โห อุดตีลังกาเลย เนี่ยนางชอบมาบินแถวๆนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศรอบๆบ้านแถวๆที่ปุ๊กอยู่นะคะ ก็คือไม่ห่างกันมากนะ ใครที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆแบบกลางทุ่งแบบนี้นะ คือต้องทำใจมากเลยนะ <laughs> เพราะว่าเวลา หน้าร้อนมาไอ้ดอกเนี่ยดอกสีเหลืองเนี่ยค่ะ มันจะลอยไปติดกระจกที่บ้านแล้วมันจะเหนียวมาก แต่ก่อนปุ๊กมาอยู่เยอรมันแรกๆปุ๊กไม่รู้นะปุ๊กจะล้างรถทุกอาทิตย์แล้วแฟนบอกว่าไม่ต้องล้างหรอกอะไรเงี้ยถ้าล้างไปเดี๋ยว ไอ้ดอกแรปเนี่ยมันลอยอากาศมามันมาติดรถแล้วเธอก็ต้องมาล้างอีกอะไรเงี้ยปุ๊กก็ยังไม่เข้าใจนะสิ่งที่เขาพูดอะ พอมาถึงทุกวันนี้ปุ๊กเริ่มเข้าใจแล้วว่าเออเขาอะไรเขาหมายความว่าอะไร เนี่ยแหละดอกสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ติดแบบ ถ้าติดรถนี่คือล้างนานมากนะ เพราะว่ามันเหนียว เนี่ยค่ะเขาเอาไปทำน้ำมัน ทุกวันนี้ปุ๊กก็ใช้น้ำมันอันนี้แหละ เวลาทอดหมูทอดไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย ดอกแรป เห็นไหมคะ สีเหลือง คือเขาบอกว่า ต้นอันเนี้ย มันสามารถเอาไปผัดคะน้าได้นะ เอาไปผัดแบบคะน้าน้ำมันหอยอ่ะเขาบอกว่ารสชาติมันจะเหมือนคะน้าน้ำมัน คะน้าอย่างเงี้ย รสชาติมันอะเหมือนกวางตุ้งอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ที่เขาเอาไปผลิตทำเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันเอามาทอดหมูทอดไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย เขาใช้น้ำมันตัวนี้แหละ ถ้าบ้านเราก็จะเป็นน้ำมันปาล์มอย่างเงี้ยเนาะ น้ำมันปาล์มแต่ที่นี่เขาใช้น้ำมันเนี่ยดอกแรปเนี่ยแหละค่ะ เอาไปทำน้ำมันสวยมากเลย ช่วงนี้กำลังเหลืองอร่ามเหมือน ถ้าดูไกลๆเหมือนดอกดาวเรืองเนาะ สีมันสวยมาก วันนี้อากาศอึมครึมมากเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้เยอรมนี เวลา5:30นะคะ5:30เนาะอากาศมันก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วเหมือนแบบว่ามัน ประมาณ3 ทุ่มเนี้ยมันก็ยังไม่มืดนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้อากาศมันค่อนข้างครึ้มนะคะ มันเย็นๆอยู่ ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ แต่ว่าพรุ่งนี้อ่ะจะมีแดดแดดแรงด้วย25-26 องศาได้เลยร้อนเลยแหละค่ะพรุ่งนี้ นี่นะคะเพื่อนๆพามาดู แรป เขาบอกว่ายอดมันสามารถเอาไปผัดได้นะ กินได้มันคล้ายๆคะน้าเขาบอก อู้ สวยไหม นี่เลย นี่คือบรรยากาศข้างหลังโรงเรียนของแพทริกกับดารอนในอนาคตนะคะ <laughs> ยังไม่มาเลยหาโรงเรียนให้ลูกก่อนละ นี่เอ้ยนี่คือโรงเรียนของแพทริกกับดารอนนะคะ ถ้าเขามาเขาก็จะได้มาเรียนอยู่ตรงนี้ ส่วนบ้านก็จะอยู่ทางนี้ เนี่ยค่ะ เป็นหมู่บ้านของ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นหมู่บ้าน จักรยานเล่นกัน โอ้ยพี่อู๊ดดูดิบินบินบิน พี่อู๊ดพี่อู๊ด บินโดรน นู่น <laughs> โอ้ โอ้โห บินมาไกลเชียวนะ มันมีกล้องนะคะไอ้โดรนตัวเนี้ยก็คือเหมือนกับเราสามารถบิน คือมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งอะไม่ใช่บินเพื่อจะไปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะคือมันมีกล้องก็จริงอะค่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะไปถ่ายวิวสวยๆได้เพราะพี่อุ๊ดตีลังกาบ่อยมากเลย คือถ้าอยู่ใน ถ้าเราส่องกล้องอยู่เราจะเวียนหัวมากโอ้โห อะไรอะ นกอะไรตัวใหญ่จัง ตัวใหญ่มาก อุ้ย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 เกือบเกือบนกมันบินเข้าไปที่โดรน โอ้ บินแข่งกันกับโดรน เอาเอา เอา โอ้ยกางปีกใหญ่เลยเพื่อนๆ นกตัวเบ้อเริ่มเลยอะ โอ้ โอ้ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่า อากาศดีๆนะปุ๊กจะให้พี่อุ๊ดเขาตั้งใจแบบบินแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาภาพวิวสวยๆมาให้ดูนะ วิวแบบข้างบนอะไรอย่างเงี้ย วิวแบบว่ามองลงมาจากข้างบนลงข้างล่างเงี้ย จะไปหาที่ที่สวยๆถ่าย แต่อันเนี้ยคือเวลาใช้นางนะ นางจะ ไม่ค่อยได้ดั่งใจเลย มันจะตีลังกาแบบว่าเวียนหัวน่ะ ถ้าเกิดเอาวิดีโอออกมา ลองเอามาดูแล้วเพื่อนๆ เวียนหัวมากเลย เอา โดรนร่วง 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 ร่วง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 แล้วเพื่อนๆ โดรนนางร่วง <laughs> นางหาไม่รู้ว่าร่วงตรงไหน นางไม่รู้ว่ามันร่วงตรงไหน เอาเอาเอา ตายแล้วทีนี้ ตายแล้ว หาแล้วหาแล้ว ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ เอาสิ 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 หาก่อนเดี๋ยวเจ้าของสวนเข้ามาเจอ <laughs> เพื่อนๆคราวที่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะ ไอตอนที่ว่า มันไปตกอยู่ที่สวนเลี้ยงม้าเขาอะค่ะ ไปคอกม้าน่ะ ไปตกอยู่ที่คอกม้าน่ะ ครั้งที่แล้วอะ แล้วทีนี้มันเป็นเหมือนกับว่า ไอ <laughs> พวกเห็นสภาพตอนที่เขากระโดดเข้าไปเอาโดรนนะคะเพื่อนๆตอนนั้นอะ พวกขำจนทั้งๆที่สามีนี่โดนไฟฟ้าช็อตจนรองเท้าร่วงหลุดออกมาจาก <laughs> มันเป็นไฟฟ้า <laughs> มันเป็นรั้วไฟฟ้า แล้วนางก็กระโดดตีลังกาเข้าไปเอาโดรน แต่อันนี้โชคดีที่ว่ามันไม่ใช่รั้วไฟฟ้า มันเดินเข้าไปได้ <laughs> มีการมองหน้ามองหลังด้วยนะ กลัวคนมาเจอ <laughs> ดีนะไม่ไปตกอยู่ในสวนกลางไอ้ <laughs> แรปนั่นน่ะ ถ้าไปตกอยู่ในกลางแรปแล้วก็ งานเข้า <laughs> อยากซ่าดีนะ <laughs> จิระ
Was?
How come it falling down under?
Ja, ich habe ein klein bisschen zu niedrig
<laughs>
gedreht.
เออ ตีลังกานี่เกิน
Das ist ja das an der Sache. Du musst immer,
ท้าทาย ท้าทายเกิน
immer mehr
เออ เป็นไงท้าทายทีนี้
kompliziertere Sachen trainieren,
ตกตุ๊บลงดินเลย
damit du besser wirst. Oh, mir ist ein Schaumgummi weggeflogen. Scheiße. Na gut. Hab ja noch daheim.
อุปกรณ์นาง อุปกรณ์การบิน นะกระเป๋าเดินทางนะ คิดนี่ใครไม่รู้คิดว่านักธุรกิจนะเนี่ย <laughs> <laughs> เดี๋ยวพาไปดูโรงเรียนต่อดีกว่า ไปดูสนามดีกว่านะ มีสนามนี่มีเด็กอยู่ไม่กล้าเดินเข้าไปเลยเขินเด็ก เขินเด็ก ตรงสนามตรงนี้ก็เป็นสนามฟุตบอล สนามเทนนิส สนามแบบที่เขาเล่นกีฬากันนะคะ เขาก็จะพากันมาเล่น เนี่ย สนามบาสเกตบอล สนามฟุตบอลเล็กๆ แล้วก็นี่ก็คือ ตึก โรงเรียน โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะปุ๊กก็มา ทำคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ โชว์โรงเรียนของแพทริกกับดารอนให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้ FC ทุกคนดูนะคะ FC ที่คอยติดตามปุ๊กมาโดยตลอดนะคะ ก็จะได้รับรู้ข่าวสารการความเคลื่อนไหวของปุ๊กมาโดยตลอดเวลาเลย วันนี้ปุ๊กก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย